สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าก็ลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับ ให้คอฮานอย ตอนนี้เป็นของลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ทางช่อง เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ตามตำรา ที่ลงให้เป็นแนวเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับเนาะ ค่อยขึ้นเวที ไม่ชอบก็ดูๆ ไปก่อนนะครับเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงไป ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันนี้ไม่ชอบก็ข้ามไปก่อน รอวันพุธวันศุกร์นะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆ นะครับเนาะ ใจเย็นๆ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนผ่านไปก็รออีก 2 อาทิตย์โดยประมาณนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ศึกเล็ก ศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อน ฆ่าเวลานะครับเนาะ จะได้ไม่เซ็งครับเนาะ จะได้ไม่เหงา ก็คลิปนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวเหมือนเดิม ที่มุกดาหารนะครับเนาะ น่าจะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 นะครับเนาะ จะชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเรานะครับเนาะ แม่น้ำโขง บรรยากาศดีมากครับเนาะ ลมพัดเย็นๆ ดูจากน้ำก็รู้แล้วเนาะว่าลมพัดเย็นๆ บรรยากาศดีมาก ออกจากนี้ก็ไปต่อที่ บ่าวสามมาจากนครพนมนะครับเนาะ มาไหว้พระธาตุพนมก็ต่อมาที่มุกดาหารนะครับเนาะ มุกดาหาร บรรยากาศดีมากครับเนาะ บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆ เหมือนเดิม ก็ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัว เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเนาะ ศุกร์ที่แล้ว ผลแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ หกตัวมี 89 51 36 89 51 36 สองตัวล่าง 51 นะครับ สองตัวบนก็ 36 สองตัวบน 36 สามตัวบนก็ 136 นะครับ ก็ 51 บ่าวสารคามไม่มีนะครับเนาะ บ่าวสารคามเด่น 2 เด่น 3 นะครับ 15 ไม่มีนะครับเนาะ เราให้เป็น 25 แทน ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ตัวเน้นเลย บ่าวสารคามเด่น 2 เด่น 3 จับคู่ให้ 36 35 34 33 เข้า 36 ตรงๆครับเนาะ แต่คลิปที่แล้วบ่าวสารคามไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่มีเวลาลงช่องชุมชนให้ ใครกดติดตามไว้ก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย คนที่แล้วบ่าวสารคามเอา 33 มาคู่หนึ่งนะครับเนาะ เอา 33 มาคู่หนึ่ง พอชนกันเยอะเหลือเกิน กลัวมันเบิ้ล 33 นะครับเนาะ จริงบ่าวสารคามไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลคัดทิ้งก่อนคู่แรกเลย ขีดทิ้งก่อนเลยนะครับ แต่มันชนกันเยอะมากนะครับเนาะ ทำไปไหนก็ชนแต่ 33 ก็เลยเอามาคู่หนึ่งนะครับ ประกันไว้ แต่ก็ในทางเข้าออก 36 นะครับเนาะ ก็ดีไป กันไว้นะครับเนาะ กันไว้ ปกติจะไม่เอามานะครับเนาะ 36 และเต็มๆ นะครับเนาะ เป็น 3 ตัวบน เอ้ย 2 ตัวบนนะครับ 36 ก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับ ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าจดไม่ทันนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิม เหมือนที่เคยบอกเทคนิคนะครับเนาะ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับ ขึ้นโพยให้ คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ เผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่นะครับเนาะ จะลุ้นกับลูกกับหลานแก้เซ็ง แคปไม่เป็น หรือว่าสะดวกจดมากกว่า ถ้าเราไม่หยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยเนาะ ถ้าจดช้าจดไม่ทันนะครับเนาะ จดเร็วก็ดีไปนะครับ ก็วันนี้เด่น 3 เด่น 2 เหมือนเดิมนะครับเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเด่น 2 เด่น 3 ช่วงนี้เด่น 3 เด่น 2 นะครับ จับคู่ 39 38 37 36 29 28 27 36 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ จับคู่ 39 38 37 36 29 28 27 26 8 คู่นะครับ ก็เน้นไปที่ 38 37 แล้วก็ 28 นะครับ เน้นให้ 3 คู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวมีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 938 937 028 027 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 938 937 แล้วก็ 028 นะครับ ก็ครบถ้วนครับเนาะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้เนาะ รอบ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ รู้เรื่องครับเนาะ ออกหมู่ออกจ่าก็ประมาณนี้นะครับ ลาวพัฒนานะครับเนาะ เด่น3เด่น2นะครับ วันนี้ถ้าไม่2ตัวนี้ไม่ทำงานครับเนาะ น่าจะเป็น4นะครับเนาะแต่บ่าวสลามว่า4ไม่ค่อยเด่น4บ่าวสลามคัดออกนะครับเนาะถ้าใครไม่ชอบเหมือนบ่าวสารคาม2กับ3ก็เอา4ได้นะครับเนาะก็49 48 47 46นะครับ จัดไปนะครับเนาะอยู่ในชุดเต็มนะครับเนาะ แต่บ่าวสลามชอบที่สุดคือคาดว่าไปไม่ไกลนะครับ คาดว่าไปไม่ไกล คาดว่าอยู่แถวๆนี้นะครับเนาะ ลาวพัฒนาบางทีไม่ต่างจากฮานอยนะครับเนาะจับทางให้ได้ไล่ให้ทันนะครับเนาะ จับทางได้ ก็สบายนะครับเนาะ บางทีพี่เขาวนๆเวียนๆครับเนาะ อย่างวันนั้นก็ออก อะไร3อะไรสักอย่าง36 39อะไรสักอย่างครับเนาะแล้วก็บอก36ประมาณนี้ ดูที่วันนี้พี่เขาจะไปไหนไหมคาดว่าไปไม่ไกลนะครับไปไม่ไกล หวังว่าให้คาดการถูกนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะอยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้พอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ คือ38 37กับ28นะครับ38 37 28 3คู่นะครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขาคุยกับเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ ต้องติดไปนวมนิดนึงนะครับ เผื่อออกมาจะได้ไม่เสียโอกาสครับเนาะลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่านะครับเนาะออกมาเสียโอกาสเลยก็ประมาณนี้ครับเนาะ3คู่นะครับ38 37 28นะครับเลือกเอาได้เลย <coughs> หรือถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ <coughs> เสียงมันจะมีเสลดนะครับเนาะพูดไม่ค่อยออก หรือถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับนอกจาก38 37 28อีก5คู่ที่เหลือนะครับเลือกเอาได้เลยนะครับเนาะเลือกเอาได้เลย คนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะว่ากันไม่ได้นะครับเนาะว่ากันไม่ได้ เลือกเอาได้เลย29 26 39อะไรประมาณนี้ครับเนาะเลขสวย ก็ประมาณนี้ครับเนาะหรือถ้ามีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม เราวันพุธนะครับเนาะเราวันพุธใจเย็นๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ